สักพักเดียวประมาณไม่ถึงชั่วโมงเลย
เป็นเป็นเครื่องบินแบบไหน
เครื่องบินแบบลำเล็ก เหมือนเหมือนเหมือนทำทำผลเทียมอ่ะ
เฮเป็นฮอเหรอ
เก็บเป็นปออ่ะปอบินลงไปมันดิ่งลงอ่ะผมดักอยู่มันบินมันมันดิ่งลงอย่างเงี้ยเลย
อ่า อ่าตรงนั้นมันเป็นที่อะไรครับ
ก็มันเป็นบ่อกุ้งบ่อปลาพงเก่าเขาคนหมายก่อนมันเตียนหมายก่อนมันมีต้นแหมงเยอะ
ครับ
เออมันเตียนเขาก็ทำบ่อกุ้งบ่อ ปลาพงขายอ่ะปลาพงเล็กอ่ะ
อ๋อ
เขาก็ขุดเป็นล็อกๆไว้ แล้วก็ขายที่ไปแล้วเลยต้นแหมงก็มาขึ้นเนี่ย
อืม แล้วตอนที่ตกลงมาน้าเห็นไหม
ไม่เห็นหรอกผมมาทีหลัง
อ๋อ
ตอนตกไม่เห็นหรอกคนแถวนี้ก็เห็นกัน
แล้วได้ยินเสียงไหม
บอกก็ได้ยินเสียงวีดเดียววีดแล้วปัง
อ่า
ระเบิดอ่ะมันระเบิดก่อนนะ
ระเบิดก่อนเลยเหรอ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ